การมีอีโก้สูง ศัตรูที่มองไม่เห็นซึ่งทำลายชีวิตของคุณ ในสังคมปัจจุบันคำว่าอีโก้มักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นเพียงความมั่นใจในตนเอง หรือความเชื่อมั่นในศักยภาพ แต่แท้จริงแล้ว อีโก้ในบริบทที่เรากำลังพูดถึง คือตัวตนที่ปรุงแต่งขึ้นมา ความรู้สึกสำคัญในตัวเองที่มากเกินจริง การยึดติดกับภาพลักษณ์ภายนอก และความต้องการที่จะเหนือกว่าผู้อื่นอยู่เสมอ เมื่ออีโก้มีอิทธิพลเหนือชีวิตของเรา มันจะกลายเป็นศัตรูที่มองไม่เห็น ที่ค่อยๆ บั่นทอนความสัมพันธ์ โอกาส และความสุขที่แท้จริง จนอาจกล่าวได้ว่าทำลายชีวิตของเราได้อย่างเงียบงันและแนบเนียน บทความนี้จะพาคุณสำรวจว่าการมีอีโก้สูงแสดงออกอย่างไร ทำไมมันจึงเป็นอันตราย และเราจะเรียนรู้ที่จะลดทอนอิทธิพลของมัน เพื่อปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากพันธนาการที่มองไม่เห็นนี้ และก้าวไปสู่ชีวิตที่สงบ มีความสุข และเชื่อมโยงกับผู้อื่นได้อย่างแท้จริง อีโก้สูงคืออะไร และแสดงออกอย่างไร อีโก้สูงไม่ใช่แค่ความมั่นใจ แต่เป็นการยึดติดกับตัวตนที่ถูกสร้างขึ้น ซึ่งมักจะเปราะบางและต้องการการปกป้องอยู่เสมอ มันแสดงออกได้หลายรูปแบบ ความต้องการที่จะถูกต้องเสมอ คนที่มีอีโก้สูงเชื่อว่าตัวเองรู้ดีที่สุด ไม่ยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่าง หรือไม่ยอมรับว่าตัวเองผิด การไม่ยอมรับคำวิจารณ์ มองว่าคำวิจารณ์เป็นภัยคุกคามต่อตัวตนและคุณค่าของตัวเอง ไม่สามารถรับฟังข้อเสนอแนะเชิงสร้างสรรค์ได้ การเปรียบเทียบและแข่งขันตลอดเวลา หมกมุ่นกับการเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น และต้องรู้สึกเหนือกว่าอยู่เสมอ หากเห็นใครดีกว่า จะรู้สึกอิจฉาหรือไม่พอใจ ความต้องการการยอมรับและคำชื่นชม ต้องการเป็นจุดสนใจ ต้องการคำชมเชย และรู้สึกไม่พอใจเมื่อไม่ได้รับการยกย่อง การบงการและควบคุม พยายามควบคุมสถานการณ์และผู้คนรอบข้าง เพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่ตัวเองต้องการ การโทษผู้อื่น ไม่ยอมรับผิด และมักจะโยนความผิดหรือปัญหาให้ผู้อื่น เพื่อปกป้องภาพลักษณ์ของตัวเอง การโอ้อวดและทะนงตัว ชอบพูดถึงความสำเร็จของตัวเอง หรือแสดงออกถึงความเหนือกว่าผู้อื่น ความอ่อนไหวต่อคำพูดเล็กๆ น้อยๆ แม้คำพูดเล็กๆ น้อยๆ ที่ไม่ได้ตั้งใจ ก็สามารถทำให้คนที่มีอีโก้สูง รู้สึกถูกโจมตีและโกรธได้ ขาดความเห็นอกเห็นใจ มักจะโฟกัสที่ตัวเองเป็นหลัก และขาดความสามารถในการเข้าใจความรู้สึกหรือมุมมองของผู้อื่น การติดอยู่ใน comfort zone ไม่กล้าตรองทำสิ่งใหม่ๆ หรือยอมรับความเสี่ยง เพราะกลัวความล้มเหลว ที่จะทำลายภาพลักษณ์ที่สร้างไว้ การมีอีโก้สูงทำลายชีวิตได้อย่างไร การที่อีโก้เข้ามาบงการชีวิตของเรานั้น ส่งผลกระทบเชิงลบอย่างรุนแรงในทุกมิติของชีวิต หนึ่ง ทำลายความสัมพันธ์ สร้างกำแพงกั้น อีโก้สูงสร้างกำแพงระหว่างคุณกับผู้อื่น เพราะคุณไม่เปิดใจรับฟัง ไม่ยอมรับความผิด และไม่แสดงความอ่อนแอ ทำให้ผู้อื่นรู้สึกเข้าไม่ถึง และไม่สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งได้ ความขัดแย้งไม่รู้จบ เมื่อไม่ยอมรับผิด ไม่ยอมประนีประนอม และต้องการที่จะถูกต้องเสมอ ความสัมพันธ์จะเต็มไปด้วยความขัดแย้งที่ไม่มีวันจบสิ้น ไม่ว่าจะเป็นกับคนรัก ครอบครัว หรือเพื่อนฝูง โดดเดี่ยว สุดท้ายแล้ว การที่อีโก้ครอบงำจะผลักไสผู้คนดีๆ ออกไปจากชีวิต เพราะไม่มีใครอยากอยู่กับคนที่เอาแต่ตัวเองเป็นใหญ่ ไม่รับฟัง และไม่เคารพผู้อื่น นำไปสู่ความรู้สึกโดดเดี่ยวและว่างเปล่า ขาดความไว้วางใจ เมื่อคุณไม่ซื่อสัตย์ต่อตัวเองและผู้อื่น เพียงเพื่อรักษาภาพลักษณ์ อีโก้จะทำลายความไว้วางใจ และความสัมพันธ์ที่ปราศจากความไว้วางใจก็ไม่อาจยั่งยืนได้ สอง บั่นทอนการเติบโตส่วนบุคคล ไม่ยอมเรียนรู้ การที่เชื่อว่าตัวเองรู้ดีที่สุดทำให้คุณปิดกั้นโอกาสในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไม่รับฟังคำแนะนำ และไม่เปิดใจรับ feedback ซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการพัฒนาตนเอง กลัวความล้มเหลว อีโก้ทำให้คุณกลัวที่จะล้มเหลว เพราะความล้มเหลวจะทำลายภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบที่คุณสร้างไว้ ทำให้คุณไม่กล้าที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆ หรือก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัย ไม่สามารถพัฒนาตนเองได้ การที่ไม่ยอมรับคำวิจารณ์ทำให้คุณไม่เห็นจุดอ่อนของตัวเอง และไม่สามารถพัฒนาในด้านที่จำเป็นได้ คุณจะติดอยู่กับที่ แล้วไม่สามารถไปถึงศักยภาพสูงสุดของตัวเองได้ ขาดความเห็นอกเห็นใจ อีโก้สูงทำให้คุณมองแต่ตัวเอง ไม่สามารถเข้าใจหรือเชื่อมโยงกับความรู้สึกของผู้อื่นได้ ทำให้คุณขาดคุณสมบัติสำคัญ ที่จะทำให้คุณเติบโตเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ
สาม. ส่งผลเสียต่ออาชีพการงาน ทำงานเป็นทีมได้ยาก คนที่มีอีโก้สูงมักจะทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ยาก เพราะต้องการควบคุมทุกอย่าง ไม่รับฟังความคิดเห็นของทีม และอาจสร้างความขัดแย้งภายในองค์กร พลาดโอกาสก้าวหน้า แม้จะมีความสามารถ แต่การที่อีโก้สูงทำให้คุณไม่เป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานและผู้บริหาร อาจทำให้คุณพลาดโอกาสในการได้รับการเลื่อนตำแหน่ง หรือโอกาสสำคัญในอาชีพ ไม่สามารถเป็นผู้นำที่ดีได้ ผู้นำที่ดีต้องเปิดใจ รับฟัง ต้องสามารถยอมรับความผิดพลาด และต้องสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น แต่อีโก้สูงจะขัดขวางคุณสมบัติเหล่านี้ทำให้ไม่สามารถเป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพได้ สี่. ทำลายสุขภาพจิตและอารมณ์ ความเครียดและความวิตกกังวล การที่ต้องพยายามรักษาภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบอยู่ตลอดเวลา การกลัวถูกตัดสิน และการต้องแข่งขันกับผู้อื่นอย่างต่อเนื่อง สร้างความเครียดและความวิตกกังวลมหาศาล ความไม่พอใจเรื้อรัง อีโก้ทำให้คุณไม่เคยรู้สึกพอใจกับสิ่งที่มีอยู่ เพราะมันมักจะมองหาสิ่งที่ดีกว่า หรือสิ่งที่เหนือกว่าอยู่เสมอ นำไปสู่ความรู้สึกไม่พอใจและว่างเปล่า ความโดดเดี่ยวทางอารมณ์ แม้จะมีคนอยู่รอบข้าง แต่อีโก้ที่สูงอาจทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยวอย่างถึงที่สุด เพราะคุณไม่กล้าเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง ไม่กล้าแสดงความอ่อนแอ และไม่สามารถเชื่อมโยงกับผู้อื่นในระดับลึกซึ้งได้ นำไปสู่ความผิดหวัง เมื่อชีวิตไม่เป็นไปตามความคาดหวังที่อีโก้สร้างขึ้นมา คุณจะรู้สึกผิดหวังและโกรธง่าย เพราะอีโก้ทำให้คุณเชื่อว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามที่คุณต้องการ ห้า ปิดกั้นความสุขที่แท้จริง ความสุขจอมปลอม ความสุขที่อีโก้มอบให้เป็นเพียงความสุขชั่วคราวที่เกิดจากการได้รับคำชม การเอาชนะ หรือการได้ครอบครองสิ่งของ แต่ไม่ยั่งยืนและไม่เติมเต็มจิตใจ ไม่สามารถชื่นชมสิ่งเล็กๆได้ เมื่อจิตใจหมกมุ่นอยู่กับการเปรียบเทียบและการแข่งขัน คุณจะมองข้ามความงามและความสุขเล็กๆน้อยๆที่มีอยู่ในชีวิตประจำวัน ชีวิตขาดความหมาย การใช้ชีวิตอยู่ภายใต้อิทธิพลของอีโก้ทำให้คุณไม่ได้ใช้ชีวิตที่สอดคล้องกับคุณค่าที่แท้จริง และไม่ได้ค้นพบความหมายที่ลึกซึ้งของการมีชีวิตอยู่ จะลดทอนอิทธิพลของอีโก้ได้อย่างไร ก้าวสู่ชีวิตที่อิสระ การลดทอนอิทธิพลของอีโก้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นกระบวนการของการตระหนักรู้ การฝึกฝน และความอ่อนน้อมถ่อมตน มันคือการเดินทางสู่การเป็นตัวของตัวเองที่แท้จริง หนึ่ง ฝึกการตระหนักรู้ เริ่มจากการสังเกตคิดความรู้สึกและพฤติกรรมของตัวเอง เมื่อใดที่คุณรู้สึกว่ากำลังเปรียบเทียบผู้อื่น ต้องการคำชม หรือรู้สึกไม่พอใจเมื่อไม่ได้เป็นไปตามที่ต้องการ ให้ตระหนักว่านั่นคือเสียงของอีโก้ที่กำลังทำงานอยู่ สอง ฝึกความอ่อนน้อมถ่อมตน ตระหนักว่าคุณไม่ได้รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง และทุกคนมีสิ่งที่จะสอนคุณได้ จงเปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง ยอมรับว่าตัวเองทำผิดพลาดได้ และเรียนรู้จากความผิดพลาดเหล่านั้น สาม แยกแยะระหว่างตัวตนที่แท้จริงกับอีโก้ เข้าใจว่าอีโก้ไม่ใช่ตัวคุณที่แท้จริง แต่เป็นเพียงภาพลักษณ์ที่คุณสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องตัวเอง ตัวตนที่แท้จริงของคุณนั้น สงบ เมตตา และไม่ต้องการการพิสูจน์ใดๆ สี่ ฝึกการฟังอย่างตั้งใจ Active Listening เมื่อผู้อื่นพูดจงฟังด้วยความตั้งใจที่จะเข้าใจ ไม่ใช่แค่ฟังเพื่อรอโต้ตอบ การฟังอย่างแท้จริงจะช่วยลดการตัดสินและเพิ่มความเห็นอกเห็นใจ ห้า ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ ตระหนักว่ามนุษย์ทุกคนล้วนมีความไม่สมบูรณ์แบบ คุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเพื่อที่จะมีคุณค่า การยอมรับในจุดอ่อนของตัวเอง เป็นจุดเริ่มต้นของการเติบโต หก ลดการเปรียบเทียบและการแข่งขัน หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น โฟกัสที่การเดินทางของตัวเอง และเฉลิมฉลองความสำเร็จของผู้อื่นอย่างจริงใจ
เจ็ด สร้างขอบเขต boundaries หากอีโก้ของคุณถูกกระตุ้นโดยบุคคลหรือสถานการณ์บางอย่าง จงเรียนรู้ที่จะตั้งขอบเขตที่ชัดเจนเพื่อปกป้องตัวเอง แปด ฝึกการทำสมาธิและเจริญสติ mindfulness and meditation การทำสมาธิช่วยให้คุณอยู่กับปัจจุบันขณะ และสังเกตทิศความรู้สึกและอารมณ์ของคุณโดยไม่ยึดติด ทำให้คุณสามารถแยกแยะเสียงของอีโก้ ออกจากเสียงของปัญญาภายในได้ เก้า ฝึกการให้อภัย ให้อภัยตัวเองสำหรับความผิดพลาดในอดีต และให้อภัยผู้อื่น การให้อภัยช่วยปลดปล่อยความโกรธ และความขุ่นเคืองที่อีโก้มักจะยึดติด สิบ มุ่งเน้นการให้และการช่วยเหลือผู้อื่น เมื่อคุณให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน คุณจะลดการโฟกัสที่ตัวเอง และจะสัมผัสได้ถึงความสุขที่แท้จริงจากการได้ช่วยเหลือผู้อื่น บทสรุป ปลดปล่อยตัวเองสู่อิสระ การมีอีโก้สูงไม่ได้นำมาซึ่งความสุขที่แท้จริง แต่กลับเป็นพันธนาการที่มองไม่เห็น ที่กักขังเราไว้ในวงจรของความไม่พอใจ ความขัดแย้ง และความโดดเดี่ยว การเรียนรู้ที่จะลดทอนอิทธิพลของมัน คือการปลดปล่อยตัวเองสู่อิสระ และการกลับไปเชื่อมโยงกับแก่นแท้ของตัวตนที่แท้จริงของเรา จงกล้าที่จะถ่อมตน จงกล้าที่จะยอมรับความผิดพลาด จงกล้าที่จะเปิดใจรับฟังผู้อื่น และจงกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง โดยไม่ต้องพยายามพิสูจน์คุณค่าใด ๆ เพราะเมื่อปราศจากอีโก้ที่ครอบงำ คุณจะพบว่าชีวิตของคุณเปี่ยมไปด้วยความสงบ ความรัก ความสุข และความหมายอย่างที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อน